สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจ๊กแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊ก ก็วันนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆพอดีมีเพื่อนๆ request มาบอกว่าอยากให้ลองทำให้ดูหน่อย ก็เลยเดี๋ยวจัดการให้ครับวันนี้เป็นเมนูผัดผักบุ้งนะครับอันนี้เป็นผักบุ้งจีนหนึ่งกำมือที่เราซื้อมาในรถกับข้าวหรือตลาดนะครับที่เขาขายหนึ่งกำเอามาบีบบีบต้นมันนะครับ มันเห็นกันไหมอ๋อ นี่นะครับ ต้นมันครับบีบให้แตกเพื่อให้มันไม่แข็งมากนักเวลาที่ผัดนะฮะ หนึ่งกำมือนะครับล้างให้เรียบร้อย ผัดผักบุ้งใส่ปลากระป๋องครับอันนี้มีคอมเมนต์เพื่อนๆขอมาหลายคนเลยก็เลย มาลองทำดู เพราะว่าโจ๊กเคยทำทานอยู่บ้าง มันก็อร่อยดี นี่นะครับหนึ่งกระป๋อง กระเทียมนะครับทุบแล้วก็สับนิดหน่อย ก็ประมาณ หกเจ็ดกีบผมใช้กีบกลางๆนะครับไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่ พริกแดงทุบนะครับ น้ำมันหอย อันนี้เป็นเต้าเจี้ยว โอเคแล้วก็จะมีน้ำมันสำหรับผัดวันนี้เครื่องปรุงมีเท่านี้เพราะว่าในปลากระป๋องจะมีความหวานอยู่แล้ว มีรสหวานมีรสกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับเราก็ใส่เต้าเจี้ยวไปเพิ่มเค็มนิดนึงแล้วก็น้ำมันหอยเพื่อความหอมอีกนิดนึง เท่านั้นเอง เดี๋ยวเราเริ่มเลยเดี๋ยวโจ๊กเปิดไฟแป๊บหนึ่ง ไม่นานนี่นะครับเพื่อนๆพอกระทะร้อนแล้วก็จะเป็นน้ำมันนะครับ ใส่ลงไปเลยโจ๊กใช้เป็นน้ำมันมะกอกเนาะ เป็นสูตรเอ็กต้าไลท์ ก็เดี๋ยวเราจะตั้งให้น้ำมันร้อนอีกสักครู่หนึ่ง เพราะว่ามันต้องผัดไฟแรงครับพวกผัดผักบุ้งผัดผักอะไรอย่างนี้มันถึงจะหอมกลิ่นกระทะ รอกระทะนี้นะ เสร็จแล้วก็ กระเทียมนะครับ เอาลงไปผัดให้หอมเลยฮะ เนื่องจากไฟแรงอะครับมันจะเหลืองค่อนข้างเร็วมากฉะนั้นใส่ผักบุ้งเลยครับ นี่นะครับ กระเด็นกระเด็นเอาออกก่อน ก็ผัดสักครู่หนึ่งนะครับจนผักบุ้งเริ่มสลดสังเกตกระเทียมนะครับกระเทียมจะเริ่มหอมเหลืองหอม แล้วก็ผักบุ้งสลดแล้วเราก็จะใส่ ปลากระป๋องครับ เมนูนี้ไม่ต้องเติมน้ำนะครับเพราะว่าปลากระป๋องมีน้ำอยู่แล้ว เต้าเจี้ยวครับ ซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยนั่นเอง นี่ครับ ถ้าอยากกรอบก็ สุกแล้วแต่ถ้าอยากนิ่มนิดนึง ก็ผัดต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับตามด้วยพริกครับ นี่ครับ ปิดไฟได้เป็นไงครับง่ายมากเมนูนี้ แล้วก็ น้องๆที่อยู่หอพักอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับใช้กระทะไฟฟ้าก็ทำได้เหมือนกันไม่ต้อง ไม่ต้องเป็นถึงกับเตาแก๊สอะไรมากมาย อร่อยไปอีกแบบนึงครับถือเป็นเมนูทางเลือก จะได้ไม่จำเจส่วนผสมเดี๋ยวโจ๊กเขียนให้ใต้คลิปนะครับมันไม่มีอะไรมากมายเลยก็ปลากระป๋องกับผักบุ้งเนาะกระเทียมพริกอะไรพวกนี้ เต้าเจี้ยวเนี่ยมันทำให้หอมแล้วก็เพิ่มรสเค็มเพราะว่าโจ๊กไม่ได้ใส่ซีอิ๊วขาวกับซอสปรุงรสหรือน้ำปลาแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีเต้าเจี้ยวก็ใช้ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสอะไรอย่างเงี้ยแทนได้ครับ น้ำมันหอยก็นิดนึงเพื่อความหอมนะครับ โอเควันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามชมวิดีโอของโจ๊กแล้วเดี๋ยวเจอกันในเมนูถัดไปครับเพื่อนๆในวันถัดๆไปเลยเพื่อนๆอยากได้เมนูอะไรง่ายๆแบบนี้คอมเมนต์บอกกันได้ครับเดี๋ยวโจ๊กจะไปหาวิธีทำมาแชร์กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณมากครับ